ปะทะวันที่ 4 เดือด โดรนติดอาวุธถล่มแนวรบตาควาย จุดชนวนข้อสงสัยทหารรับจ้างต่างชาติหรือไม่ ผู้ชมครับ สถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชาวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 และยังคงมีการปะทะต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นจุดหมายสำคัญที่ฝ่ายไทยต้องการยึดคืน ขณะที่กัมพูชาใช้โดรนติดอาวุธจำนวนมาก และมีรายงานว่าผู้ควบคุมอาจไม่ใช่ทหารกัมพูชา ส่งผลให้เกิดข้อสงสัยเรื่องการมีส่วนร่วมของทหารรับจ้างต่างชาติในสมรภูมิครั้งนี้หรือไม่ วันนี้ 11 ธันวาคม 2568 เพจไทยไทรบูนได้โพสต์ข้อความรายงานบางช่วง ถึงสถานการณ์พื้นที่ปราสาทตาควานและยุทธวิธีใช้โดรนของกัมพูชาว่า เสียหายหนักกัมพูชาใช้เป็นฐาน โดยการสู้รบล่าสุด 11 ธันวาคม 2568 การปะทะยังคงเกิดขึ้นในเขตปราสาทตาควาย และแนวสันเขา ฝ่ายไทยเพิ่มกำลังลาดตระเวนและอุปกรณ์ตรวจจับทางอากาศ หลังพบการใช้โดรนโจมตีในหลายจุด และยังคงตรึงกำลังแน่นในพื้นที่สูง ลางร้ายชายแดนไทยกัมพูชา โดรนติดอาวุธถูกยกระดับ คาดมีทหารรับจ้างต่างชาติร่วมกำกับปฏิบัติการ หลังมีสัญญาณชัดเจนว่ากัมพูชากำลังเสริมขีดความสามารถด้านโดรนรบอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านอุปกรณ์ ข่าวกรอง และกำลังพลควบคุม ชี้ว่าศึกครั้งนี้อาจก้าวเข้าสู่สงครามยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีกำหนดเกมมากกว่ากำลังภาคพื้น รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคง อธิบายว่า ขีดความสามารถโดรนกัมพูชาในวันนี้ต่างจากอดีตอย่างสิ้นเชิง ทั้งความแม่นยำ ระบบนำวิถี และความสามารถบินลึกเข้าโจมตีเป้าหมายได้ไกลขึ้น จุดสำคัญที่ทำให้กัมพูชาก้าวกระโดด คือการเข้ามาของผู้เชี่ยวชาญต่างชาติ ในฐานะทหารรับจ้างทำหน้าที่ทั้งฝึกกำลังพลในพื้นที่ และควบคุมโดรนติดอาวุธในบางปฏิบัติการแบบลับๆ ข้อมูลที่ปรากฏตรงกันว่าผู้ควบคุมโดรนหลายชุดเป็นชาวอเมริกัน จากข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของพันโทดักแกลส แม็กเกรเกอร์ อดีตที่ปรึกษาเพนตากอน ที่เคยพูดถึงปฏิบัติการข่าวกรองของสหรัฐ รอบพรมแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเชื่อมโยงกับสถานการณ์ขัดแย้งในภูมิภาค มีการตั้งข้อสังเกตว่า โดรนที่ตรวจพบมีรูปแบบสัญญาณควบคุม ใกล้เคียงกับอุปกรณ์ของผู้ผลิตสหรัฐและจีนผสมกัน บ่งบอกการดัดแปลงเพื่อหลบการสกัดกั้น ขณะที่กองทัพภาคที่ 2 รายงานด้วยว่า 11 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 4:35 นาทีเริ่มแล้วครับ พื้นที่ช่องบก ช่องอ่านม้า พื้นที่ตาควาย พื้นที่ตาเมือน ยุทธวิธีโดรนที่กัมพูชาใช้ในพื้นที่ช่องอ่านม้า ลักษณะโดรนที่ใช้จะเป็น FPV ติดลูกคอ 82 มิล และใช้สายไฟเบอร์ออปติกในการบังคับ จะมีโดรนชี้เป้าจำนวน1ตัว บินคอยดูสังเกตและแจ้งที่หมาย จากการฟังเสียงจะไม่มี รวดเร็ว และบินได้นาน โดรนพลีชีพจะทิ้งทำลายบริเวณช่องด้านหน้าหรือด้านหลังบังเกอร์ หวังให้สะเก็ดกระเด็นเข้าด้านใน บางจังหวะมีลงจอดที่พื้นเพื่อประหยัดแบตและรอเป้าหมาย สังเกตลักษณะการบินจะไม่ผ่านจุดที่มีสิ่งกีดขวางเยอะ และบินเลือกเป้าไปกลับไปมาทำให้คาดว่าใช้สายไฟเบอร์ออปติก การบังคับจากการสอบถามเพื่อนชุดโดรนที่ใช้ FPV จะสามารถควบคุมได้ 2 ลักษณะคือ ให้บินตาม GPS ขึ้นได้ทีละหลายลำ แต่จะบินมั่ว ชนกิ่งไม้หรือตาข่ายง่าย และใช้คนบังคับทีละลำ ลักษณะจะบินหาที่มุดเข้าบังเกอร์ ซึ่งที่ช่องอ่านม้าเจอลักษณะนี้ ข้อสังเกต คนบังคับน่าจะไม่ใช่ทหารกัมพูชา เนื่องจากมีสัญญาณเข้ามาวิทยุทางทหาร โหมด CRL คำภาษาอังกฤษลงท้ายประโยคว่า finish ประกอบกับจุดตรวจการ จะตรวจพบรถจักรยานยนต์ ขับลงไปหลังจากโดรนพลีชีพเงียบไปทั้ง2วันที่อ่านม้าโดน คำแนะนำ ตาข่ายและการปิดหลัง รวมทั้งช่องยิงช่วยป้องกัน การยิงปืนทำลายได้ยากเนื่องจากบินเร็วมาก ปืนแอนตี้โดรนยิงไม่ตก อยู่ในบังเกอร์ก้มตัวต่ำ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ